สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระนะครับส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องนะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ชมพระส่องพระกับผมนะครับส่วนมากจะเป็น แสงธรรมชาตินะครับเป็นแสงแดดนะครับเนาะคือไม่ใช่แสงไฟนะครับเนาะนี่นะครับเป็นแสงธรรมชาตินะครับก็นี่นะครับก็เป็นแสงจริงองค์จริงนั่นแหละเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเนาะความ เก่งความน่าใช้นะครับของพระของท่านนะครับเนาะคือหลวงพ่ออิ่มนะวัดหัวเขานะครับเนาะ ท่านเก่งนะครับเนาะ ท่านถือว่าท่านเป็นหนึ่งในเกจิต้นสายเมืองสุพรรณนะเพื่อนพี่นะเป็นหนึ่งต้นสายเมืองสุพรรณนะครับเนาะ นะครับหลักๆก็จะมีที่คนเล่นพระจะรู้กันจะมี7สายนะครับเนาะจะมีหลวงพ่อเนียมนะครับเนาะสายวัดพร้าวนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับท่านก็เป็นหนึ่งในต้นสายของท่านนะครับของเกจิเมืองสุพรรณนะครับเนาะ1ใน7ต้นสายเมืองสุพรรณนะครับเนาะ แล้วก็นะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะตูนบอดี้สแลมนะครับเนาะพี่ตูนนะครับเนาะนะครับ เขาเป็นคนสุพรรณนะครับเนาะ คิดดูนะครับเนาะเขามีตังขนาดไหนนะครับเนาะเขาแขวนเดี่ยวหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเนาะเขาแขวนเดี่ยวอะนะครับด้วยความศรัทธาความเก่งที่คนสุพรรณมองเขามองหลวงพ่ออิ่มนะครับเนาะคือไม่ธรรมดานะพี่นะครับเนาะ แล้วก็ออกข่าวนะครับที่ตูนบอดี้สแลมไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับเนาะแล้วโดนฟ้าผ่านะครับเนาะ แขวนเดี่ยวหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะพี่นะครับเป็นไงครับนะครับความน่าใช้ของท่านนะครับเนาะ นะครับก็อ่ะบางคนอาจจะแย้งนะครับคนเล่นพระยุคใหม่ๆอาจจะแย้งที่ว่าไม่ได้เล่นพระเก่านะครับว่าเอ้ยทำไม ไม่ค่อยรู้จักเลยอะไรอย่างนี้นะพี่นะครับเนาะ ทำไมผมไม่ค่อยรู้จักเลยถ้าท่านเก่งถ้าท่านดีนะครับนะผมถามใจเพื่อนพี่ดูนะครับเนาะนะครับ ถ้ามือใหญ่หรือเซียนพระหรือคนขายพระอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าเขาโปรโมทพระหลวงพ่ออิ่มนะครับแล้วในมือเขา ไม่มีพระหลวงพ่ออิ่มขายนะครับนะ จะไปโปรโมทแล้วได้อะไรโปรโมทไปเพื่ออะไรถูกไหมครับ เขาโปรโมทนะครับสิ่งที่เขามีอยู่ในมือนะครับสิ่งที่เขาจะขายสิ่งที่เขามีอยู่ในมือ หรือพระที่เขาสร้างเองขายเองไม่ดีกว่าหรือ ถูกไหมครับผม นะอันนี้มันอยู่ที่เราศึกษานะวันนี้นะความศรัทธามันอยู่ที่เราศึกษานะครับมันไม่ใช่อยู่ที่ เขาจะป้อนให้เราดูเขาจะป้อนให้เราฟังเขาจะป้อนใส่หัวเรานะครับนะอันนี้เรา ดูจากข่าวเราคิดได้เองนะพี่นะครับโลกโซเชียลมันก็อย่างนี้แหละนะครับมันมี2ด้านนะครับ นะครับเขา จะให้เชื่อในสิ่งที่เขายัดให้เชื่อนะครับหรือไม่เราฟังมาแล้วรับฟังได้แต่เรามาคิดต่อเองนะครับผมนะ ก็นะครับ เช่นเคยนะครับเนาะก็ส่องพระดูพระกับผมนะครับก็ดูแนวทางการเล่นหานะครับผม นี่นะครับ ก็นะครับพิมพ์เป็นหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับผมนะก็ นี่นะคุณพี่นะ ก็ออกบัตรอะไรได้นะครับเว็บทั่วไปก็เล่นได้นะพี่นะ นะครับเนี่ย นะครับดีพระอะไรต่างๆก็เล่นได้นะครับ G พระนะครับ เว็บ U ก็ทุกเว็บนั่นแหละคุณพี่นะเนาะนี่นะครับก็ดูพิมพ์นะครับเนาะ เว็บพระเว็บเพอนะครับก็ดูนะครับนะเป็นพิมพ์หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ นี่นะคุณพี่เนี่ย เดี๋ยว ขอดู นะครับจะได้ดูด้านหลังด้วยนะคุณพี่นะ นะครับอันนี้ด้านหน้านะครับเนาะ นี่ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับก็ออกบัตรอะไรได้ปกตินะคุณพี่นะครับเนาะก็สร้างราวๆปี2470นะครับถึง2480นะครับเพราะหลวงพ่ออิ่มท่านมรณภาพปี2480นะครับผมนะ ครับก็ เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเนาะเราดู เกจิสร้างพิมพ์หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้เนื้อโลหะผสมปีสร้างนะครับแล้วเราก็มาดู พระนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะเล่นพระให้ดูที่พระนะครับเนาะ อีกนิดหนึ่งนะครับเนาะที่บอกผมที่ผมบอกว่านะครับ เกจิต้นสายเมืองสุพรรณนะครับเดี๋ยวนะ จะได้ รู้กันนะครับเนาะ เพราะนะครับเกจิ ต้นสายนะครับถ้าเปรียบกับหนังจีนก็เหมือนนะครับ ก็เหมือนศิษย์วัดเซาหลินนะเพื่อนๆนี่นะครับที่เราชอบดูหนังกันนะครับเนาะวัดเซาหลิงสายบูตึงนะครับสายเทพกระบี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราดูหนังจีนกัน สมัยยุคนู้นนะเพื่อนๆพี่นะครับที่ไปฝึกวิชานะคล้ายๆกันนะเพื่อนๆนะเขาก็แยกสายออกมาเป็น7สายนะครับผม นี่นะครับ7สายสำนักวิชาแห่งเมืองสุพรรณนะครับผมนะก็ ผมพูดอะไรมันต้องดูได้นะครับมันต้องมีข้อมูลนะครับผมนะไม่ใช่พูดไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นี่นะครับก็7สายนะครับเนาะ อันนี้พูดถึงความเก่งกาจของท่านนะพี่นะเราจะได้ เราศึกษาประวัติท่านเราจะได้ เกิดความศรัทธานะครับแล้วความศรัทธามันมีพลังงานนะพี่นะมันมีพลังงานนะครับความเชื่อความศรัทธานะครับผม นะครับก็หนึ่งนะพี่นะ ก็คือผมพูดอย่างนี้ก็คือศักดิ์ท่านก็เหมือนเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยก็เป็นต้นสายนะครับก็คือศักดิ์ท่านก็ประมาณนั้นนะพี่นะครับของคนสุพรรณนะครับ ก็หนึ่งนะครับสายวัดพร้าวนะครับเนาะ นี่นะครับก็หลวงพ่อม่วงวัดพร้าวนะพี่นะครับเนาะสองวัดน้อยก็หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนั่นแหละพี่นะครับวัดเสาธงทองเห็นไหมครับหลวงพ่อเพิ่มวัดเสาธงทองนะครับเนาะ ที่ชินราชวัดเสาธงทองนั่นแหละนะพี่ที่เขาลวงเชิญ หลวงพ่อเนียมกับหลวงพ่อโหน่งไปเสกนะครับเนี่ยนะครับเนาะหลวงพ่อเพิ่มวัดเสาธงทองนะครับเป็นพระดีอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับผมนะ แล้วก็หลวงปู่อ้นวัดดอนบุผารามนะครับสายหนึ่งนะครับเป็นสายวัดหัวเขาหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะพี่นะ วัดป่าเลไลหลวงพ่อสอนนะครับเนาะที่หลวงพ่อถินอะไรนั่นแหละพี่นะสายเดียวกันนะครับแล้วก็สายวัดลาดตาลหลวงปู่โต๊ะวัดลาดตาลนะพี่นะ ไปหาอ่านได้นะครับเขาก็มีข้อมูลนั่นแหละพี่นะ นะครับแต่ถ้าผมอ่านมันจะ กินเวลาเพื่อนพี่มากเกินไปนะครับก็อยากจะให้อยู่แค่10นาทีนะเพื่อนพี่10กว่านาทีนะครับเนาะคลิปหนึ่งนะครับผมนะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเนาะก็คือพูดถึงความเก่งความน่าใช้ของท่านนะเพื่อนพี่นะครับ ก็ พระนะครับพระรุ่นนี้ผมเคยได้มา นานและองค์หนึ่งผมเคยลงไปองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เพิ่งได้มาใหม่นะเพื่อนพี่ นะครับก็ นี่ ก็จบไปเลยนะครับเนาะพระพิมพ์นี้นะครับเนาะจากที่ผมดูการเล่นหานะครับเนาะมีทั้ง อุดกิ่งและไม่อุดกิ่งนะครับเนาะแต่ที่สำคัญก็คือเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับ เพราะอุดกิ่งก็สร้างกันได้นะครับมันไม่ได้เกิดจากการ สร้างตั้งแต่แรกนะเพื่อนพี่นะครับเนาะพระอุดกิ่งมันก็มีมาแต่โบราณนะเพื่อนพี่นะมันไม่ได้ข้อถกเถียงกันนะเพื่อนพี่ นะครับ ก็ดูนะครับ เนื้อโลหะผสมเห็นไหมครับนะการเหี่ยวการหดตัวของโลหะนะครับโลหะพองตัวโลหะ ยุบตัวนะครับเห็นไหมครับ โลหะผสมดูความเก่านะครับนะครับก่อนจะไปลงกล้องนะครับนะ นี่นะครับผมนะ ครับแล้วก็อ่ะมาลงกล้องกันนะ นะครับก่อนลงกล้องนะครับผม ขอตอบเพื่อนๆพี่สักนิดนึงนะครับผมก็คือนะครับ มันจะมีเพื่อนๆพี่ว่าเอ้ยทำไมผมไม่ทำแบบคอนเทนต์ซื้อขายนะครับเนาะแบบไปเดินสนามพระแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะเพื่อนๆพี่นะครับหรือไม่ก็เอาพระไปปล่อยลองไปขายอย่างเงี้ยแล้วทำคอนเทนต์ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ การซื้อขายพระที่ผมเคยมีประสบการณ์มาตอนแรกๆที่ผมบ้าขายนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับ ศีลนะเพื่อนๆนะก็คือมุสานะเพื่อนๆนะครับนะ ศีลข้อ4นะครับเนาะ ที่ผมบ้าขายนะครับมันจะมีคำหนึ่งที่เพื่อนๆพี่รู้กันหรือว่าผมก็เคยทำนั่นแหละเพื่อนๆนะ มันจะบอกกันพระองค์นี้ซื้อมาเท่าไหร่ จะบอกทุนนะครับเพื่อกันเพื่อบังตัวเองนะครับ เพื่อนๆพี่เชื่อไหมนะครับผมให้80%โกหกทั้งนั้น นะครับเคยเห็นคอนเทนต์ไหมครับเนาะบอกซื้อมา10,000แต่ทำไมต่อ 8,000 ขายได้ล่ะ ยอมขาดทุนมีด้วยเหรอครับซื้อของขาดทุน ถูกไหมครับ นะครับซื้อของมาขายแต่ขาดทุนขายขาดทุนถูกไหมครับนะ อันนี้แหละครับพระองค์นี้ซื้อมาเท่าไหร่มันเป็นการบังทุนนะครับนะที่พูดกันนะครับแล้วก็ สมมุติเช่าพระมาองค์หนึ่งนะครับสมมุติถ้าผมไปทำคอนเทนต์ซื้อนะครับนะเช่าพระมาองค์หนึ่งนะครับ เขาเปิดมาสมมุตินะครับเนาะพระเล่นกัน10,000สมมุตินะครับเปิดหลุดราคามาแล้วสมมุตินะครับเนาะ 2,000 นะครับ 2,000 3,000 ก็ได้นะครับจะต่อเขาแล้ว 1,500 พระองค์นี้ไปต่อได้ 2,500 3,000 พี่ผมขอไปต่อนะ ใช่ไหมครับโกหกอีกละ ถูกไหมครับนะครับ ก็นะครับที่ทำคอนเทนต์นะครับเนาะมันเป็นแบบบางทีอ่ะเพื่อนๆนะมาทำคอนเทนต์แบบซื้อแพงขายแพงนะครับผมซื้อแพงขายแพงนะครับแต่คน คนในโลกโซเชียลเขาไม่โง่นะครับที่เอามาซื้อขายกันก็ไอ้พวกกลุ่มเพื่อนที่ลง Facebook ไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละ เพื่อนพี่ๆนะครับเนาะผมจะบอกให้นะครับเนาะความจริงนะครับพูดร้อยครั้งพันครั้งมันก็เหมือนกันนะครับแต่คนโกหกนะครับเนาะ มันพูดไปเรื่อยๆโกหกไปเรื่อยๆมันจะไม่รู้เลยว่าอันไหนคือจริงอันไหนคือปลอมนะครับเนาะ คนพวกนี้นะครับในเวลาซื้อขายทำคอนเทนต์แบบซื้อขายเพื่อนตัวเองเนี่ยจะซื้อแพงขายแพงอุ้ยเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นแสน 50,000 80,000แสนนะครับแต่เวลามาทำคอนเทนต์เดินสนามจริงๆนะครับเนาะ พาเล่นกัน10,000นะครับเขาเปิดผิดราคาแล้วนะครับเขาเปิดผิดราคาเขาเปิด 2-3 พันที่ผมบอกนะครับเนาะ ต่อกันนะครับต่อ 1,200ได้ไหม 1,300ได้ไหมนะครับเนาะ นะครับ ถูกไหมครับนะ ต่อเพื่อจะเอานะครับเนาะพาเล่นกัน10,000นะครับเนาะต่อเขาเปิดผิดราคามาแล้วนะครับก็ต่อเขาอีกนะครับ ไอ้ แล้วก็มาลงนะครับเนาะพวกคนที่ดูก็เม้นนะครับว่าเอ้าทำไมถึงไปต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมอยากบอกนะครับ นะครับ ต่อราคานะครับมันไม่เป็นสิ่งผิดนะผมบอกนะครับต่อราคามัน คือมันไม่เป็นสิ่งผิดนะครับแต่มันผิดที่ว่าคุณไปหลอกเขาไงครับนะว่าพระองค์นี้นะครับ เขาเล่นกัน 2,500 สมมุตินะครับนะเขาเล่นกัน 2,500 นะครับ เขาเปิดมา 2,000 นะครับสมมุตินะครับนะเขาเปิดมา 2,000 นะครับ พอเปิดมา 2,000 ก็จะต่อ 1,500 สมมุตินะครับนะพระองค์นี้เขาเล่นกัน 2,500 พี่ผมขอไปต่อนะ 1,500 นะครับมันผิดตรงนี้แหละครับที่คุณไปโกหกเขา นะครับเนาะ พาเล่นกันหมื่นนะครับเขาเปิดผิดราคาแล้วไปต่อแล้วไปสวดว่าเล่นกันแค่ 2,500 นะครับอันนี้แหละครับ ที่คนคอมเมนต์เขามองว่า มันไม่ถูกนะเพื่อนพี่นะครับจะต่อเท่าไหร่ต่อไปเลยนะครับเขาพอใจขายผมเข้าใจครับนะเขามีกำไรเขาขายนะครับเนาะมันได้นะเพื่อนพี่ นะครับ ก็นะครับมันเป็นสิ่งที่ โลกความจริงในวงการซื้อขายพระนะครับผมบอกตลอดนะครับพ่อค้ามันไม่มีใครอยากซื้อของแพงหรอกคุณพี่นะครับที่ทำกันนะส่วนมากจะคอนเทนต์นะคุณพี่นะครับนะก็เอาเพื่อนในเฟซ นะครับมันไม่ได้ดูแต่ YouTube เพื่อนในเฟซก็เพื่อนนั่งกินเหล้าไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละนะคุณพี่นะครับเอามาทำคอนเทนต์นะครับ นะครับมันไม่มีพ่อค้าไหนเขาอยากซื้อของแพงหรอกครับเนาะสวดซื้อไม่ใช่สวดซื้อซื้อถูกต่อราคามันเป็นธรรมชาติของซื้อขายนะครับแต่ไม่น่าไปโกหกเขานะครับเนาะ ก็นะครับคนที่แบ่งพระกับผมนะเพื่อนพี่นะครับผมก็ นะครับทุกคนเลยนะครับที่รับชมนี่แหละเขาก็รับชมพระกับผมนี่แหละนะครับที่แบ่งพระนะครับสังเกตไหมครับ สังเกตนะครับฟังนะครับที่เคยแบ่งพระผมไปนะครับผมจะไม่บอกทุนนะครับ ทักมาผมเปิดราคานะครับเนาะซื้อเลยหรือต่อรองกันนะครับ ผมพอแบ่งได้ผมแบ่งผมบอกผมแบ่งไม่ได้ผมไม่แบ่ง ผมไม่ขายผมไม่ไหว ผมไม่มีนะครับผมไม่มีนะว่าพี่ทุนผมมาเท่านี้แล้วนะพี่ผมทุนผมมาเท่านี้แล้วยื้อเพื่อที่จะขายไม่ใช่นะครับ ผมได้เท่านี้คุณไม่ไหวก็ไม่ต้องเอานะครับสไตล์ผมนะครับเพราะผมไม่อยากจะผิดศีลไงครับนะครับผมไม่อยากจะผิดศีลนะครับ เพราะเมื่อ10 กว่าปีก่อนผมไปเจออาจารย์นะครับแถวศรีสะเกษนะครับเนาะ เป็นหลวงตาท่านหนึ่งที่ราศีสไลนะครับที่ฝ่ายราศีนะครับพี่ๆนะครับคนพื้นที่ก็น่าจะรู้นะครับเนาะ แล้วเคยศรัทธานะครับแล้วผมก็งดเหล้าเข้าพรรษานะครับมาแบบโอ้หลัก10 ปีนะพี่ๆนะ10 กว่าปีนะพี่ๆนะฝ่านั้นนะครับ นานเลยนะครับแล้วเข้าพรรษาเนี่ยผมไม่อยากจะซื้อขายพระเลยนะครับ ซื้อขายพระที่ผมบอกนะครับมันจะมีคำโกหกนี่แหละไอ้พวกนี้แหละครับมันจะหลอกหลอนนะครับก็คือ มันมีเหลี่ยมในวงการนะครับถ้าเราไม่หมุนตามเขาเราก็อยู่ไม่ได้นะครับมันก็มีพวกกันนี่แหละนะครับไอ้คำพวกนี้นะครับพระองค์นี้ซื้อมาเท่าไหร่นะครับมันก็บางทุนนะครับแล้วก็เวลาจะซื้อก็ เฮ้ยพี่เท่านี้พอมันเล่นกันแค่นี้เองนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นวงเวียนอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็คือสมัยนี้ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับผมก็สายสะสมที่บอกนะพี่ๆนะครับ ทักมาผมเปิดราคาได้กันก็คือได้นะครับผมจะไม่พูดนะครับว่าพระองค์นี้ไปได้เท่าไหร่นะครับผมซื้อมาเท่าไหร่ผมไม่เอาละนะครับ ไม่ทำแล้วนะครับเนาะมันผิดศีลกับเงินไม่เท่าไหร่นะครับผมก็เลยอะไรตัดได้ก็ตัดนะพี่ๆนะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกกันนะครับแล้วสิ่งที่ผมไม่ทำคอนเทนต์ซื้อขายนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่แหละพี่ๆนะครับ นะครับ ก็ มันก็จะอยู่ในวังวนการโกหกนั่นแหละพี่ๆนะโกหกนะครับพูดจริง100 ครั้ง1,000 ครั้งมันก็เหมือนกันนะครับแต่โกหกไปเยอะๆนะครับมันก็จะไม่รู้หรอกนะครับ วันหนึ่งตัวเองทำคอนเทนต์อีกอย่างนะครับซื้อขายแพงๆวันหนึ่งไปเดินสนามจริงๆนะครับสวดซื้อ หลอกเขาไปทั่วนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เวลาจะขายก็ซื้อมาเท่าไหร่นะครับซื้อมา 1,500 แต่บอกซื้อมา 15,000 อย่างเงี้ยซื้อมา 10,000 เงี้ยนะครับ แต่บางทีก็หลุดต่อ 8,000 ขายได้ไงซื้อ 10,000 ถูกไหมครับ อันนี้สังเกตดีๆนะครับผมนะ มาเพื่อนพี่ๆนะครับเนาะก็เล่าสู่กันฟังนะครับเนาะในคำตอบที่เพื่อนพี่เขาถามมานะครับผม มาลงกล้องนะเพื่อนพี่ ก็บอกไปแล้วนะครับเนาะความน่าใช้ของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ ก็อ่ะเพื่อนพี่นะครับเนาะพระปี2470นะครับเนาะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาก็ดูเนื้อโลหะนะครับเนาะ2470เนื้อโลหะผสมนะครับผมนะก็ ตามซอกตามอะไรก็ยังพอมีดินขี้เบ้าแห้งๆนะครับเนาะตรงยันนะพี่ นะครับก็กรรมวิธีการสร้างนั่นแหละพี่นะครับ ไม่ยากนะครับ นี่นะครับเม็ดหูดนะครับเม็ดหูดนะครับฟองอากาศนะครับวิธีการสร้างเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ผิวด้านหลังนะครับเห็นไหมครับดินขี้เบ้านะครับเนาะดินขี้เบ้าฝังนะครับเนาะ เนี่ยมันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะดินขี้เบ้ามันจะไม่เรียบเหมือนเอาสีทานะครับเนาะ เอาสีทากับดินขี้เบ้าแยกให้ออกนะครับเนี่ยนะ แล้วก็การเหี่ยวการหดตัวของโลหะนะครับเนาะเวลาโลหะร้อนพองนะครับเนาะ การหดเทเข้าไปมันก็หดตัวมันก็รัดกันอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะ ก็เรียกว่าการเดือดของโลหะนะครับผม ดูผิวนะครับนะดูผิวโลหะนะครับ มีเก็บตะเข็บด้วยนะพี่นะเราดูงานนะครับนะเห็นไหมครับ มีตะเข็บนะครับแต่เขาเก็บมานะครับเห็นไหมครับ นะก็วิธีการสร้างหล่อโบราณนั่นแหละพี่นะเห็นไหมครับ เก็บตะเข็บนะครับ นี่นะครับผมนะก็เม็ดฮูนนะครับเนาะ เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับก็ เม็ดกรวดเม็ดทรายก็มากับดินขี้เบ้านั่นแหละพี่นะครับ แล้วก็นะครับตะไบนะครับเนาะ หล่อโบราณกับตะไบเก่านะครับของคู่กันนะครับเนาะพอพามต้องแต่งนะครับ นี่นะครับ แต่งเก่านะครับองค์นี้มีอุดกิ่งนะคุณพี่นะครับ เดี๋ยว กิ่งขยับอยู่นะครับ ยังขยับอยู่นะครับแต่ไม่ได้ดังมากนะครับน่าจะเจาะไม่ลึกนะครับ นี่นะครับ นะครับผม นี่นะครับแล้วดูอีกทีนะเพื่อนๆเนี่ย หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนะขอบข้างนะครับ แต่งตะเข็บมานะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับมียันนะครับ นี่นะครับ ตะไบเก่านะครับเนาะ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับท่านเป็นถ้าศิษย์ท่านดังๆก็หลวงพ่อมุ้ยนะคุณพี่นะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับเนาะ ท่านเหมือนศิษย์แล้วก็เป็นเหมือนสหธรรมิกกับหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับมีการไปแลกเปลี่ยนวิชาแล้วก็ ศึกษาวิชานะครับกับหลวงปู่สุขนะครับเนาะแล้วก็ มีหลวงพ่อมุ้ยเป็นศิษย์นะครับพอหลวงพ่อมุ้ยศึกษากับหลวงพ่ออิ่มเสร็จนะครับแล้วหลวงพ่ออิ่มเนี่ยก็พาหลวงพ่อมุ้ยไปฝากกับหลวงปู่สุขอีกที นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะเพื่อนพี่นะครับ ก็โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูผ้าด้วยพูดคุยกันนะครับแล้วก็ เล่าสู่กันฟังนะครับผมนะก็ขอบคุณเพื่อนพี่นะครับเนาะที่แวะรับชมแล้วก็กดติดตามกดไลค์นะครับพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ